Good afternoon teacher ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกา อุ้ยเกือบเกือบบ่ายสองโมงแล้วนะคะเนี่ยอุ้ยดูฟ้าดูฝนดิ อึมครึมทั้งวันแน่นอนเลย อาจารย์ไม่มา ยังไม่มาค่ะ สงสัยคงจะติดฝนอยู่ที่ไหนแน่สักแห่งหนึ่งแน่นอนเลย อือฮึอ่ะ ในเมื่ออาจารย์ไม่มา เมื่อวานนี้เราทำอะไรค้างไว้ที่ท่อประปามันแตก ไม่ใช่จนแตกมันหลุดนะคะ บอกแล้ว บอกอาจารย์แล้วมันมีว่ามันมีน้ำไม่มีมันมีน้ำไม่เชื่อ ไม่มีไม่มี โอเค ดึงเลยค่ะ หลุดปุ้ง ก็เลยเจิงไปทั้งหมดเลย ทำอะไรไม่ได้ วันนี้ก็เลยมาเคลียร์ให้เรียบร้อย จัดให้เรียบร้อย ไฮเปอร์ค่ะ <laughs> นี่ง่าย เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เมื่อวานนี้ม้าหินอ่อนตัวนี้ มันมานอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย มันมานอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ วันนี้ย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ท่อประปามันอยู่ตรงนู้น แล้วมันก็หลุด นี่นะคะ ปิดมันเลย เพราะเราไม่ได้ใช้น้ำตรงนี้ ก็เลยเอามาจัดใหม่ เอาตอไม้ขึ้นมาวางรอกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้เป็นกล้วยไม้นิ้วอะไม้นิ้วนะคะ ที่จะมาแต่งสวนตรงจุดนี้ อันนี้ก็เลยนั่งไม่ได้ค่ะ เอ่อ เพราะมันร้าวละ ก็จะเก็บเอาไว้เป็นประโยชน์คือการเอาเป็นที่วางต้นไม้ อืม เห็นไหมคะ ไม่ได้ทิ้งอะไรเลย อันนี้ก็ทางเดินค่ะ อ่ะ อาจารย์ อาจารย์สร้างบอกว่าทำ ทำยังไงก็ได้ ให้ทางนี้เป็นทางเดิน ที่เดินได้อย่างสะดวก เห็นไหม เดินได้สะดวกเลย เนี่ยค่ะ ก็เลยแก้ไขปัญหาโดยที่ไปเอาไม้ คือไม่อยากจะขุดดิน ขอโทษนะคะ ที่ใช้เท้า ไออิฐพวกนี้นะคะ อิฐแดงเนี้ยค่ะ มันต้องขุดดินลงไป แล้วก็ฝัง ฝังมันลงไปครึ่งหนึ่งประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ฝังอ่ะ ถ้า ถ้ามันวางอยู่บนดินลอยๆ สะดุดปุ๊บมันก็เด้งเลยขนาดฝังยัง ยัง ยังเขาเรียกอะไรนะ ยังหลุดเลยค่ะ เดินเหยียบย่ำไปสะดุดไปได้หลุดไปเลยนะคะเนี่ย นี่ให้ดู ไอ้นี่ให้ดูค่ะ ก็เลย แก้ไขปัญหาขี้เกียจดั้งขุดดิน ทีละอัน ก็เลยไปเอาไม้เก่าอะค่ะ ที่มันมีอยู่ ที่นี่นี่แหละ ที่บ้านนี่นะคะ เอามาวางล็อกเลย เห็นไหมคะ ล็อกทางเดินเลยค่ะ เดินได้สบายเลย ก็เลยกลายว่าตรงนี้คิดว่าจะเป็นมุมที่ ทุกคนมานั่งเล่นแล้วก็ได้ถ่ายรูปกันสวยๆ เห็นไหมคะ หนูพิมพ์จัดให้ค่ะ ดูดอกไม้นะคะเนี่ย เขามีความสุขของเขาวันนี้เห็นไหม เมื่อคืนเจอฝน เมื่อเช้าก็โอ้ยรีบออกมาดูว่ามันจะเป็นอะไรไหม สรุปมันไม่เป็นอะไรค่ะ ก็เพิ่งให้ปุ๋ยไปเมื่อวาน โอ้โห พ่อครูหนูมาแล้ว <laughs> พ่อครูหนูมาแล้วเอ้ย นึกว่าไปติดฝนอยู่ที่ไหน เออ
ติดฝน
ติดฝนใช่ไหม ติดน้องฝนหรือติดฝนคะ
ฝน
อ๋อ ติดฝน ไม่ใช่น้องฝนเนาะ
ครับ
โอเค อาจารย์เห็นแล้วยัง นี่ดูดิ
โอ้โหสุดยอดเลย
อาจารย์ดูสิคะ
ลงตัวเรียบร้อยสวยงาม
โอ้ โอ้
ยอดเยี่ยม
จะให้ดู จะให้ดูพื้นเลยมันอย่างเงี้ยค่ะ ดันให้หน้า ดันให้ดูหน้าตัวเอง อาจารย์บอกหน่อยสิคะเป็นไงมั่ง
ยอดเยี่ยมครับ ฝีมือ ในการทำงาน
ลูกศิษย์ใคร
ลูกศิษย์พ่อครู
ใช่ ลูกศิษย์พ่อครูต้องเก่งเหมือนพ่อครูค่ะ เดี๋ยวจะไปทำศาลา
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
อายุอาอาอาอะไรนะ อาโรคยากันเกาะกันกันต่อนะคะ โอเค แล้วจะมาดูกันตอนเย็นนะคะว่าศาลาเราเราเป็นยังไงบ้างถึงไหน โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลสุขภาพกันนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ สวัสดีค่ะ หนูพิมพ์จัดให้ไปแล้วนะคะ